โรงเรียนไหนๆก็มีคนชื่อเม เมลีด เมเนิร์ด หรือเมทอม แต่มีอยู่เมหนึ่งที่พิเศษกว่าเมอื่นๆ
เมย์ไหนวะ
เออ เมไหน
แล้วเมย์ไหนอ่ะ
ก็เมไหนนั่นแหละชื่อมัน คนที่หน้านิ่ง ๆ ไม่ค่อยคุยกับใครอะ
เมไหน เธอมีความลับบางอย่างที่บอกใครไม่ได้ ทุกครั้งที่เจอรุ่นพี่คนนี้ เธอจะใจเต้นแรง
รุกคาต
และเมื่อเธอใจเต้นแรง
เสียงอะไรอ่ะ
ก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาแบบนี้
เดี๋ยวไม่ไหน แกทำอะไรได้บ้างอะแล้วแกปล่อยสายฟ้าได้ปะแล้วมันแรงสุดได้แค่ไหนหรอ
แค่สลบอะ
ชาร์จมือถือได้ปะ
เอาไปเก็บเลยไป
เราเห็นแกมองพี่เฟรมอยู่บ่อยๆอะแกชอบพี่เขาเหรอ
น้องเมย์ไหน เย็นวันอาทิตย์นี้ว่างไหมอ่ะ